สมภาร สมภารครับ
อ่ากำนัน
ท่านยุ่งอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรหรอก หาดูจัดหนังสือก็เท่านั้นเอง
โอ้ย
อืม เป็นไงบ้างกำนันมาจากไหนล่ะ
เออผมมาจากอำเภอครับตั้งใจจะมาหาสมภาร
อืมอืม เป็นไงบ้างล่ะนายอำเภอที่เข้ามาใหม่อ่ะ
ก็ เอาการเอางานแข็งแรงดีอยู่ครับ
อืม
นี่ท่านก็เพิ่งเรียกประชุมพวกกับผมกำนันผู้ใหญ่บ้านสั่งเรื่องข้าราชการ ทีนี้ท่านก็เห็นว่าความลำบากของชาวบ้านอ่ะเบาลงแล้ว แล้วท่านก็รู้มาว่าที่วัดใหญ่ประคองเนี่ย เขาจะมีงานปิดไหว้พระปิดทองพอเข้าแล้งของทุกปีแล้วก็มีมหรสพลื่นเริงกัน สองสามปีมาเนี่ยที่อัตคัดขัดสนหน่อย แต่ว่าท่านก็ยังอยากที่จะให้จัดต่อไป เพื่อจะได้คลายทุกข์ให้ชาวบ้านได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันยังเป็นการรักษาประเพณีกันเอาไว้ด้วยครับ
อืมอืม ท่านใส่ใจก็ดีแล้วกำนัน
ครับ
อันที่จริงมันก็เป็นงานของเขาอยู่เองอะนะส่วนเรื่องงานปิดทองต้องไปปรึกษาท่านพระครูที่วัดปากคลองเหมือนเดิมทุกปี ดูว่าปีนี้ท่านจะเอายังไงว่าอย่างไร
ครับก็นี่แหละครับผมก็ตั้งใจที่จะมาปรึกษากับท่านเรื่องนี้แหละครับ
เอาสิฉันว่างอยู่ ไปหาท่านพระครูที่วัดปากคลองด้วยกันซะเลยก็ได้นี่กำนัน
ถ้าสะดวกท่านสมภารผมว่าก็ดีเหมือนกันนะครับ
อืมอืมงั้นไปกัน
<laughs> ครับ
ไปซ้ายมันเสร็จธุระ
ครับ
ฉันคล้องผ้าเดี๋ยว
ครับ อ้าว นายแจม ไปไงมาไงเนี่ย นี่ท่านสมภารกลางเจ้าวัดที่ไผ่แดงเนี่ย
ขอรับกับผม
เจริญพรโยมจำ
แล้ว มาไงเนี่ย
กระผมแวะไปหาท่านกำนันที่บ้าน เห็นคนที่บ้านท่านบอกกำนันมาวัดไผ่แดง ก็เลยตามมานี่ พบคุณเนน คุณเนนบอกว่าคุยธุระอยู่กับท่านสมภารกระผมก็เกรงว่าจะรบกวน ก็เลยมานั่งรออยู่ที่ท่าน้ำนี่ขอรับ
เออแล้วนายแจมมาหาฉันเนี่ยมีธุระอะไรกับฉันหรือ
นายอำเภอให้กระผมมาตามท่านกำนันให้ไปพบขอรับ
อ๋อ เอ๊ นายแจ่มพอจะรู้บ้างไหมมีเรื่องอะไร
อืม คงจะมีประชุมมั้งขอรับ เห็นอยู่กันหลายคน ท่านนายอำเภอจึงสั่งให้มาหากำนันว่าให้ไปพบขอรับ
อ๋อ เออในแจ่มเนี่ยครับเขาเป็นนักการอยู่ที่อำเภอครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกำนัน เดี๋ยวฉันไปเองคนเดียวได้อยู่หรอก กำนันไปอำเภอกับนายแจ่มเถอะนะน่าจะมีเรื่องสำคัญถึงได้มาตามตัว ส่วนเรื่องงานปิดทอง ได้ความยังไงกลับมาแล้วฉันจะเล่าให้ฟังทีหลัง
อืมอย่างนั้นผมต้องขออภัยท่านสมภารด้วยนะครับ
ไปเถอะ
ไปนายแจ่ม
เอาโดนอีกแล้ว ทีมาเข้านู้น ตาเองอะที เขาเข้าหนูไปก็ได้ ไม่นะอาทีตาเองอะ โอ้ไม่โดนไม่โดนโอ้ต้องที่โอ้โอ้เห็นไหม อ้าวไม่ เอ้า ตาใคร ทีตายอีกแล้ว มามามา
ไอ้หนูเอ้ย ท่านพระครูอยู่ไหม
อยู่ขอรับ
อืมเรียกท่านพระครูให้ทีสิบอกว่าสมภารมาหา
ได้ขอรับ ท่านพระครูขอรับ ท่านพระครูขอรับ สมภารวัดไผ่แดงมาหาขอรับ
อ้าว ท่านสมภาร ไปยังไงมายังไงมาเข้ามาก่อน
ขอรับ
เข้ามาเข้ามา
ท่านพระครูสบายดีนะขอรับ
ห้ามห้ามห้าม ไม่มี
ไอ้
ใครวะ มันเอาเรือไปด้วย
งานประจำปี แต่ที่จริงชาวบ้านละแวกเนี่ยเขาก็เดือดร้อนลำบากนะ ว่าดินฟ้าอากาศมันก็อำนวย แต่ว่าทางการท่านให้จัด ก็จัดไป เหมือนทุกปีที่ผ่านมานั่นแหละท่านสมภาร
ครับ
ถ้ามีอะไรขาดเหลือก็บอกฉันได้นะ
ครับถ้าอย่างนั้นกระผมไปดำเนินการก่อนนะขอรับ ขอลากลับก่อนนะขอรับ ไอ้หนูเอ้ย เห็นเรือที่หลวงพ่อจอดไว้ตรงนี้ไหม
ลุงหนวดตัวยงยงเขาเอาเรือนั้นออกพายเข้าคลองไปทางนู้นแล้วนี่ครับ
ฮะ
ไอ้หนู พระองค์เมื่อกี้เนี้ย ท่านเป็นใครเหรอ
ท่านเป็นสมภารของวัดไผ่แดง ที่อยู่ในคลองเนี้ย
เรือลำนี้ของท่านเหรอครับ
อ้าว
สนับสนุนโดยอยากได้สิ่งที่ดีกว่ามันต้อง plus Air Carrier X Inverter Plus
ระดับนายพันต่อเรือได้ก็คงซ่อมหอระฆังได้ไม่ยากที่ฉันให้เนนไปตามนายพันมาเนี่ยก็จะถามนายพันเรื่องค่าแรงว่านายพันจะคิดฉันเท่าไหร่ที่ช่วยงานซ่อมทั้งหมดนั่น
ผมคิดค่าแรงท่านเพียงแค่วันละแปดบาทก็เห็นจะพอสมควร สิบวันก็ช่างหนึ่งพอดี
เมื่อน้ำแยกสายเมื่อไผ่แยกกอ ผู้คนยังคงเฝ้ารอความหวัง